วันนี้ผมมีนัดกับนักแสดงหนุ่มหล่อคนหนึ่งที่ต้องบอกว่ามีแฟนคลับเยอะที่สุดเลยนะฮะ นั่นคือคุณมิว-ศุภศิษฏ์ครับ เจอแล้วครับ สวัสดีครับคุณมิวครับ
พี่แมทสวัสดีครับผม
โอ้โห วัยเด็กมิวเป็นยังไงบ้างอะ
ตอนมัธยมจะมีจะมีช่วงแบบช่วง dark dark อยู่เหมือนกันมันมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าทุกคน expect เราอะ
อืม
แล้วเราก็เหมือนทำไม่ได้อย่างที่เขา expect กันอะไรครับผมเรารู้สึกว่าเออมันแบบมันหนักไปอะสำหรับเราที่ทุกคนมาคาดหวังอะไร
อืม เวลาไป cast งานเป็นยังไงบ้างชอบไหม
ไม่ชอบเลย
ไม่ชอบนะ
ผม cast เป็นร้อยร้อยงานเลยอะได้มาประมาณสิบหลักสิบเองมั้ง
เออเข้าใจ อืม
แล้วไม่รู้ด้วยนะว่าไม่ได้เพราะอะไรอะรู้แค่ว่าไม่ได้เฉยๆแบบไม่เล่นไม่ดียังไงก็ไม่รู้ด้วย
เออ ใช่ ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับ ในรายการ One Day with Matthew รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ Mono ยี่สิบเก้า กันนะครับ